วัสดีค่ะ มิตรรักนักลงทุนของเจ๊แอ๋วทุกคนวันนี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด เพราะเจ๊จะพาทุกคนไปทัวร์ 9 ที่ดินทองคำทั่ว EEC ที่คัดมาแล้วว่าทำเงินแน่นอน ในเมื่อมีเวลาน้อยเราต้องรีบโกยเลยค่ะ ก่อนอื่นเจ๊ขอแบ่งง่ายๆเป็น 3 แก๊งนะจ๊ะ แก๊งพร้อมรวยทันที แก๊งกินยาวเจ้าสัวและแก๊งเศรษฐีเมืองใหม่ ตามเจ๊มาดูกันเลย เริ่มที่กลุ่มแรก สายด่วนทันใจ ใครไม่อยากรอขอใบอนุญาตต้องสองแปลงนี้เลย บางปะกงตัวท็อปสุดในรุ่น เพราะ EIA ผ่านแล้วแถมลงเสาเข็มแล้วด้วย อยู่ใกล้นิคมเวลโกรดักจับแรงงานกว่า 600,000 คน ซื้อปุ๊บสร้างต่อได้เลยความเสี่ยงเป็นศูนย์ ต่อมาแปลงบางแสนไข่แดง 3 เด้ง ใกล้มอบูรพา ใกล้นิคม ใกล้หาดบางแสน EIA ก็ผ่านแล้วเช่นกัน จะทำคอนโดให้นักศึกษาเช่า หรือปล่อยเป็นที่พักให้นักท่องเที่ยว ก็เสือนอนกินชัดๆ กลุ่มต่อมาสายกินยาว เน้นปล่อยเช่ามนุษย์เงินเดือนและ expat ในนิคม เจ๊คัดมา 4 แปลงเด็ดมาให้เลยค่ะ มาดูกัน แปลงแรกแหลมฉบัง ตรงข้ามนิคมแหลมฉบัง หัวใจโลจิสติก เหมาะมากที่จะทำคอนโดราคาจับต้องได้ หรือพื้นที่ค้าปลีก รองรับคนทำงานท่าเรือและนิคมที่หาที่พักยาก แปลงนี้คือ defensive investment ที่มั่นคงสุดๆ ไปเลย ต่อมาแปลงอมตะโลตัสทำเลเทพ ติดโลตัส ติดนิคมอมตะนครแบบเดินถึงเหมาะทำ service apartment สำหรับให้ผู้บริหารญี่ปุ่น หรือวิศวกรต่างชาติเช่า รับค่าเช่ากันจุกๆ ไปเลยค่ะ แปลงที่ 3ศรีราชา Bestbuy จิ๋วแต่แจ๋วใจกลางดงญี่ปุ่น ใกล้ทั้งนิคม มหาวิทยาลัยและโรงพยาบาล ทำคอนโด niche market เจาะกลุ่มหมอ หรือผู้บริหารญี่ปุ่น คือกลุ่มลูกค้าที่พรีเมียมมากได้เลย และ 4 แปลงระยองเนินสำลี แปลงนี้ยืดหยุ่นที่สุด จะทำคอนโดก็ได้ หรือจะทำ mini warehouse ให้ SME ก็รุ่ง เพราะอยู่ในเขตชุมชนเมืองระยอง ผังเมืองสีส้ม สามารถจะพัฒนาได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยแก๊งเศรษฐีเมืองใหม่ มาดูแปลงของเล่นเศรษฐี ใครชอบสร้างแลนด์มาร์ค สร้างตึกสูง ต้องกลุ่มพัทยา 3 แปลงนี้เลยค่ะ เริ่มที่พัทยาเฮลท์แลนด์ที่สุดของความ rare ผังเมืองสีแดง FAR 10 เท่า สร้างตึกสูงระฟ้าได้เต็มเหนียว จะทำโรงแรม 5 ดาว หรือ Branded Residence หรูๆ ตรงนี้ก็คือความเป็นที่สุดของพัทยาเหนือแล้วค่ะ ต่อด้วยพัทยาโฮมโปรแปลงที่ 1 และพัทยาโฮมโปรแปลงที่ 2 คู่หูติดถนนสุขุมวิทอนาคตไกลมาก เพราะใกล้สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง และโมโนเรล เหมาะทำโครงการ Mixed Use หรือ Wellness District รับเทรนด์สุขภาพ ซื้อเก็บไว้มูลค่ามีแต่พุ่งกับพุ่งแน่นอน ครบแล้วนะคะ 9 แปลง 9 สไตล์ ที่ดินสวยๆ ใน EEC ไม่ได้มีงอกใหม่ทุกวัน ฟังเจ๊นะคะ ใครชอบความไวไปบางปะกง ใครชอบความหรูไปพัทยา ใครชอบเสือนอนกินไปอมตะศรีราชา เลือกให้เหมาะกับกระเป๋าและกลยุทธ์ของคุณแล้วทักเจ๊มาได้เลยนะคะ ช้าหมด อดรวย เจ๊เตือนแล้วนะ สนใจแปลงไหน inbox มาขอรายละเอียดแบบเจาะลึกได้เลย วันนี้เจ๊ไปก่อน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่รวยๆเฮงๆทุกคนเลยนะคะ
จากเงินไหนที่จะก้าวไปกับโอกาสใหม่ที่คุณรอคอย กดติดตามกดกระดิ่งไม่ต้องรอช้า เจ๊